ผักบุ้ง โอ้โห อยู่ในอาหารไทยเราแทบจะทุกเมนูเลยนะครับ ไม่ว่าจะแกงส้ม ผัดไฟแดง หรือว่ากินแกล้มกับส้มตำ แต่เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ผักที่เรากินกันบ่อยๆ เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นซูเปอร์ฟู้ดหรือว่ามันแฝงซูเปอร์เสี่ยงกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน กินผักบุ้งแล้วตาจะสวย โห คำนี้ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ เลยใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือ มันเป็นแค่คำพูดที่เขาว่ากันมา หรือว่ามันมีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับจริง ๆอะมาครับ เรามาเริ่มไขข้อสงสัยนี้กันเลยดีกว่า ก็วันนี้เราจะมาคุยกันใน สี่ ประเด็นหลักๆ นี่แหละครับ เริ่มจากตำนานตาสวยว่าจริงไหม แล้วไปดูว่ามันเป็นขุมพลังสารอาหารยังไง มีภัยเงียบอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วสุดท้ายจะกินยังไงให้ปลอดภัย ไปกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ตำนานตาสวยนี่แหละ เราจะมาเจาะลึกกันในเชิงวิทยาศาสตร์เลยว่า ความเชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปไกลกว่านี้ ต้องมารู้จักกันก่อนว่าผักบุ้งที่เรากินกินกันเนี่ย หลักๆ แล้วมันมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือผักบุ้งไทยกับผักบุ้งจีน เจ้าผักบุ้งไทยเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเลยครับ ขึ้นเองตามน้ำลำต้นก็จะเหนียวเหนียวๆหน่อย แต่เขาว่ากันว่าสรรพคุณทางยาเยอะกว่า ส่วนผักบุ้งจีน อันนี้ที่เราคุ้นกันดีในร้านอาหารตามสั่งเลยลำต้นจะอวบๆกรอบๆ เอามาทำผัดผักบุ้งไฟแดงนี่อร่อยเหาะเลยครับ และนี่ล่ะครับ พระเอกตัวจริงที่ทำให้ตำนานเป็นเรื่องจริง สารที่ชื่อว่าแคโรทีนอยด์ครับ ในผักบุ้งเนี่ยมันจะมีสารตัวนี้อยู่เยอะมาก โดยเฉพาะเบต้าแคโรทีน ที่พอเรากินเข้าไป ร่างกายก็จะเปลี่ยนมันไปเป็นวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A ก็สำคัญกับการมองเห็นมากๆ ยังไม่พอนะครับ ยังมีลูทีนกับซีแซนทีนอีก ที่ทำงานเหมือนเป็นแว่นกันแดดธรรมชาติให้กับดวงตาของเราเลย คือมันช่วยกรองแสงสีฟ้าไม่ให้มาทำร้ายดวงตา สรุปง่ายๆก็คือ ความเชื่อที่ว่ากินผักบุ้งแล้วตาดีตาสวยเนี่ย มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับจริง ๆ นะครับ ทีนี้นอกเหนือเรื่องบำรุงสายตาแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผักบุ้งมันเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าพลังงานสารอาหารไซส์มินิเลยนะ คือประโยชน์ด้านอื่นๆ นี่อัดแน่นมาเต็มๆเลยครับ ใครที่กำลังคุมน้ำหนักอยู่ ฟังทางนี้เลยครับ ผักบุ้ง หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย ให้พลังงานแค่ ยี่สิบสอง แคลอรี่เท่านั้นเอง โอ้โห กินได้แบบสบายใจ ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย อันนี้ก็พีคเหมือนกันนะ คือใครจะไปคิดว่าผักบุ้งร้อยกรัมเนี่ยมีวิตามินซีสูงถึง สี่สิบแปดจุดสอง มิลลิกรัม ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันมากกว่าส้มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ยัง ยังไม่หมดนะครับ ในผักบุ้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกตั้ง สิบสาม ชนิดแน่ พวกนี้ก็เหมือนเป็นกองทัพทหารคอยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราไม่ให้โดนทำร้ายง่าย ๆ นั่นเองครับ อะ ลองเอามาเทียบกับกะหล่ำปลีดูบ้าง ซึ่งก็เป็นผักที่คนกินเยอะเหมือนกัน จะเห็นเลยว่าวิตามินซีในผักบุ้งนี่นำโด่งเลย และจุดสำคัญอีกอย่างคือ สารที่ชื่อว่ากอยโตรเจนครับ ตัวนี้มันอาจจะไปกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ ซึ่งในผักบุ้งเนี่ยมีน้อยกว่ากะหล่ำปลีแบบชัดเจนเลย โอ้โห ประโยชน์ยังมาเรื่อย ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กที่ช่วยเรื่องเลือดจาง มีไฟเบอร์ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก แถมยังช่วยคุมน้ำตาล คุมคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่บอกว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจกับมะเร็งบางชนิดได้อีก โอ้โห สมแล้วที่เป็น superfood ข้างทาง ราคาดีจริง ๆ เอาล่ะ ฟังข้อดีมาซะเยอะขนาดนี้ หลายคนคงอยากจะรีบไปตลาดซื้อผักบุ้งมาตุนไว้ในตู้เย็นแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ช้าก่อนครับ เพราะเหรียญมันมีสองด้านเสมอ เรามาพลิกไปดูอีกด้านกันบ้างดีกว่า ว่ามันมีภัยเงียบอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า คือต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะกินผักบุ้งได้แบบสบายใจนะครับ มันมีบางกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย อย่างเช่น คนที่มีความดันต่ำ คนที่เป็นโรคไทรอยด์ คนที่เคยเป็นนิ่ว หรือว่าคนที่ระบบย่อยอาหารที่ค่อนข้างเซนซิทีฟหน่อย แล้วก็รวมถึงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสารปนเปื้อนเนี่ยต้องใส่ใจมากๆเลย กลับมาที่เรื่องสารกอยโตเจนอีกทีนะครับ อย่างที่เห็นในกราฟเลย คือถึงผักบุ้งจะมีสารตัวนี้อยู่ แต่พอลงเทียบกับกะหล่ำปลีแล้วเนี่ย โอ้โห ปริมาณมันน้อยกว่ากันถึง สาม เท่าเลยนะ แปลว่าความเสี่ยงมันก็ต่ำกว่ากันเยอะมาก แต่ย้ำอีกทีนะครับว่าสำหรับคนที่เป็นโรคไทรอยด์อยู่แล้ว ก็ยังต้องระวังอยู่ดีครับ มีใครเคยเป็นไหมครับ แบบว่ากินส้มตำแล้วสั่งผักบุ้งดิบมากินแกล้มเยอะๆ แล้วรู้สึกท้องอืดๆ แน่นๆ นั่นแหละครับ สาเหตุมันมาจากใยอาหารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า FODMAPs คือร่างกายของบางคนเนี่ยมันย่อยใยอาหารชนิดนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอกินเข้าไปเยอะๆ โดยเฉพาะกินดิบๆ เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดแก๊สในท้องได้ครับ และประเด็นนี้น่าจะเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดแล้วครับ คือต้องไม่ลืมว่าผักบุ้งไทยเนี่ยมันโตในน้ำใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าแหล่งน้ำนั้นมันไม่สะอาดละผักบุ้งมันก็จะทำตัวเหมือนฟองน้ำเลยค่ะ ดูดซับทุกอย่างเข้าไปหมด ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนัก อย่างตะกั่วปรอท หรือแม้กระทั่งไข่พยาธิและแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นอันตรายกับเรามากๆ พอรู้ถึงความเสี่ยงแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจจนไม่กล้ากินนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกกินเลย แค่เราต้องรู้จักวิธีจัดการมันให้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะกินผักบุ้งยังไง ให้ได้ประโยชน์เต็มๆ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วง หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการล้างครับ ล้างให้สะอาด ซึ่งมันทำได้ง่ายๆ สาม วิธีเลยนะ วิธีแรกก็คือ เปิดน้ำไหลผ่าน แล้วก็ใช้มือถูๆไปด้วยสัก สอง นาที หรือถ้าอยากจะให้ชัวร์ขึ้นมาอีกหน่อย ก็เอาไปแช่ในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชู หรือไม่ก็เบกกิ้งโซดาก็ได้ครับ แช่ทิ้งไว้สัก สิบห้า นาที แล้วค่อยล้างน้ำเปล่าอีกที แค่นี้ก็ช่วยลดพวกสารปนเปื้อนต่างๆ ไปได้เยอะแล้วครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามโลกแตก กินดิบหรือกินสุกดีกว่ากัน ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเลยค่ะ ถ้ากินดิบเนี่ย ข้อดีคือได้วิตามินซีไปเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียก็คือความเสี่ยงเรื่องท้องอืดกับเรื่องสารปนเปื้อนมันสูงกว่า ในทางกลับกัน ถ้าเอาไปทำให้สุก ข้อดีคือปัญหาท้องอืดจะลดลงไปเยอะ สารกอยตัวเจนก็ลดลงไปตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังฆ่าเชื้อโรคกับพยาธิได้ด้วย แต่ก็ต้องแลกกับการที่วิตามินซีจะหายไปนิดหน่อย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะงั้นก็ต้องเลือกเอาที่เหมาะกับเราเลยค่ะ แล้วควรกินเยอะแค่ไหนล่ะสำหรับคนทั่ว ๆ ไปนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำว่าไม่ควรกินเกินวันละ สามร้อย กรัมครับ ก็คือกินแต่พอดีพอดีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็จะได้ไม่เจอปัญหาท้องอืด หรือว่าได้รับสารบางอย่างเยอะเกินไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมว่าประโยคนี้สรุปได้ดีที่สุดเลย ความหลากหลายคือหัวใจของโภชนาการ คือถึงแม้ว่าผักบุ้งจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายขนาดไหน แต่การจะมีสุขภาพที่ดีได้จริง ๆ เนี่ย มันคือการกินอาหารให้หลากหลายครับ ไม่ใช่กินอะไรอย่างเดียวซ้ำๆ กินผักบุ้งบ้าง กินผักอย่างอื่นสลับกันไปบ้าง แบบนี้ดีที่สุดครับ และหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้ไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ คืนนี้จะมีเมนูผักบุ้งไฟแดง หรือแกงส้มผักบุ้งกลับมาอยู่บนโต๊ะอาหารกันหรือเปล่า ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราอร่อยกับผักชนิดนี้ได้อย่างมีความสุข และก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ